วันสิ้นเดือน สุจริตชนหาเงินด้วยการซื้อขายแลกเปลี่ยนบริการ แต่ทุจริตชนมันเตรียมตัวหาเงินด้วยการออกแรงกระดิกนิ้วนิดเดียว คุณหรือผมอาจจะเจอเรื่องราวแบบนี้ก็ได้สักวันหนึ่ง โบราณว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน มันจะจนใจเรา คำกล่าวนี้มันไม่มีผิดเลยแม้แต่น้อย อย่างคนรู้จักกัน ซึ่งเราไม่คาดคิดว่าเขาจะหักหลังคิดร้ายได้ลงคอ มันอาจจะเป็นงูเห่าขึ้นมาเมื่อใดก็ได้ เรื่องราวของเพื่อนฆ่าเพื่อน เพียงเพื่อต้องการเงินไปเที่ยวหาความสุขนี้ เกิดขึ้นที่อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบ มันเป็นคดีอุกฉกรรจ์ที่เหี้ยมเกรียม ซึ่งตำรวจท้องที่สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้ได้ ในเวลาหลังเกิดเหตุโดยบังเอิญ ทั้งนี้จากการรับสารภาพของผู้ต้องหา นั่นคือนายจำนง อายุ ยี่สิบ ปี อยู่บ้านไม่มีเลขที่แน่นอน มีอาชีพกรีดยางขายในอำเภอพุนพิน บ้านท่าข้าม และเจ้าทุกข์ผู้เสียหาย นั่นคือนายพินโย อายุ สามสิบสี่ ปี ซึ่งรอดตายบุดหวิด เป็นราษฎรอยู่ในหมู่ที่ ห้า ตำบลท่าข้าม อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ให้ปากคำและรับสารภาพแก่พนักงานสอบสวน สภ.พุนพิน ดังเรื่องราวที่เราจะนำมาเสนอดังต่อไปนี้ ในตอนเย็นของวันสิ้นเดือนนั้น มิใช่จะมีแต่สุจริตชนคนทำมาหากิน จะเร่งออกหาเงินถ่ายเทกระเป๋าจากคนอื่น ด้วยการซื้อขายแลกเปลี่ยนและบริการ เพราะวันสิ้นเดือน การเงินจะหมุนเวียนคล่องตัว ผ่านมือทั้งผู้รับและผู้ให้ แต่สำหรับมิจฉาชีพ ที่คอยจ้องหาจังหวะก่อเหตุ หวังเอาทรัพย์สินของบุคคลอื่น โดยไม่ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนแต่อย่างใด นอกจากใช้กำลังแย่งชิงประทุษร้าย นั่นคือวิธีการหาเงินของบุคคลสองประเภท ระหว่างคนดีกับคนชั่ว สุจริตชนและทุจริตชน ก็เป็นเพราะด้วยวันสิ้นเดือนเงินเดือนออกนี้เอง คนที่ทำงานมีเงินเดือนกิน ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือลูกจ้างบริษัทโรงงานห้างร้าน จึงมักจะออกไปตักตวงหาความสุขใส่ตัวเอง บ้างก็กินเหล้าเข้าร้านอาหาร บ้างก็ไปหาตีหม้อ และบางคนก็ไปดูหนังละครกับแฟน เป็นการชดเชยชีวิตที่เหน็ดเหนื่อยมาตลอดทั้งเดือน เอ้าเฮ้ยไอ้นง เดี๋ยวนี้เองไปทำอะไรอยู่ไหน ไม่เจอหน้านานแล้ววะ อ๋อ พี่ออสน่ะเอง ก็เรื่อยๆแหละพี่ ตอนนี้รับจ้างเขากรีดยาง เป็นลูกจ้างไม่มีโอกาสรวยนะเว้ย ทำไมไม่ทำอย่างอื่น โธ่ พี่ออสก็รู้ คนอย่างฉันน่ะจะมีปัญญาที่ไหน เออ งั้นเราไปคุยกันที่ร้านเหล้าดีกว่านะนง ทางหลังสถานีรถไฟดีไหม ตกลงพี่ วันนี้เงินเดือนออก ฉันเป็นเจ้ามือเอง คนทั้งสองกอดคอกันเข้าไปนั่งในร้านอาหาร หลังสถานีรถไฟพุนพิน ท่ามกลางความพลุกพล่านของผู้คนทั่วไป ใครมีเงินเที่ยวเที่ยว ใครมีเงินกินกิน ในวันสิ้นเดือนหรือไม่สิ้นเดือน เป็นธรรมดาของคนไทย เมื่อพบปะกันจะต้องแวะหาวงเหล้า ชั่วโมงเศษผ่านไป คนทั้งสองมีท่าทีอ้อแอด้วยน้ำเมา แต่ก็ยังสงวนท่าทีกันอยู่ เพราะว่าได้เกิดอารมณ์กำหนัดขึ้นหน้า จึงได้จ่ายเงินเดินออกจากร้านเหล้า ไปตีหม้อกันเถอะ คนชื่อออสเป็นคนชักชวน ที่ไหนพี่ ไอ้หนงถาม เมื่อชักจะหน้าตึงได้ที่ โรงแรมเอเชียเว้ย เด็กเยอะ จะนาบหรือจะนวดมีทั้งนั้น ตลาดอำเภอพุนพิน แม้ว่าจะเป็นเพียงเมืองเล็กๆ แต่ก็อยู่ห่างจากตัวบ้านดอน หรือตัวเมืองสุราษฎร์ธานีเพียงสิบกิโลเมตรเศษ มีรถเมล์บริการตลอดเวลา เวลากลางคืนจะไปคึกคักเอาที่สถานีรถไฟ เพราะผู้คนสัญจรเดินทางไปมา เสมือนหนึ่งว่าเป็นเมืองที่การเงินหมุนเวียนคล่องตัวพอสมควร สถานบริการในรูปแบบร้านอาหาร อีกตัวตามโรงแรม มีไว้สำหรับบริการแก่คนงานชาวสวนยาง คนงานต่างๆที่มีอยู่มากมายในตัวอำเภอ เป็นเพราะด้วยสถานบริการโจงครึ่มนี้เอง จึงทำให้มีผลโยงใยไปถึงปัญหาอาชญากรรมที่ติดตามมา คนทั้งคู่ได้มาปรากฏตัวที่หน้าโรงแรมควีนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากล่ออีหนูเป็นที่สำราญใจ โดยตั้งใจว่าจะพากันเข้าไปนั่งกินเหล้าในร้านหงทองต่อ แต่ทว่าเมื่อล้วงดูทรัพย์ในกระเป๋าตัวเองแล้ว เหลือติดอยู่ไม่กี่บาท นายออสจึงเป็นคนเอ่ยขึ้น เงินหมดแล้ว จะมีเงินไหนไปเที่ยวต่อ เดี๋ยวจะไปเอารถ รถอะไรพี่ออส ไอ้หนงสงสัย รถป๊อกแป๊กสองแถวยังไงล่ะ นายออสบอก เอ็งรออยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวฉันมา นายออสสั่งให้ไอ้หนงรอคอยอยู่ที่หน้าโรงแรมควีน ครู่ใหญ่ก็กลับมาพร้อมกับปืนพกลูกซอง และกระสุน แถมด้วยขวดเหล้าอีกขวดใหญ่ มีเหล้าเหลืออยู่ค่อนครึ่ง ไหนพี่ออสว่าจะไปเอารถไงล่ะ ไม่เห็นมีรถอย่างว่าเลย นี่ไงรถ นายออสบอกกับไอ้หนง พร้อมทั้งทำท่าชักปืนออกมาบรรจุกระสุน เป็นการบอกใบ้ให้รู้อยู่ในที่ สัญชาตญาณแห่งสันดานจนรู้ได้ทันทีว่า เพื่อนคู่หูจะพาก่อเหตุร้าย ถ้าไม่ฆ่าคนก็ปล้นชิงทรัพย์อย่างไม่ต้องสงสัย ฉันไม่เอาด้วยหรอกพี่ ฉันไม่กล้า ไอ้หนงปฏิเสธ ปอดแหกหรือไง ของแค่นี้กลัวอะไร กระดิกนิ้วโป้งเดียวจอด เองก็ได้เงินใช้แล้ว ขณะที่คนทั้งสองกำลังคุยกัน และจิบเหล้าในขวดพลาง อยู่หน้าโรงแรมควีนนั่นเอง เหยื่อเคราะห์ร้ายก็ขับรถตุ๊กๆสองแถวผ่านมา เหมือนหนึ่งกำลังจะหารับคนโดยสาร เฮ้ย นั่นไอ้เล็กนี่หว่า ไอ้ออสร้องตะโกนเสียงดัง และกวักมือเรียกรถสองแถวเข้ามาจอดเทียบ หลังจากที่ทักทายปราศัยกันอย่างคนรู้จักกันแล้ว ฝ่ายสองหนุ่มจึงได้ว่าจ้างให้ไปส่งสถานีไฟฟ้าเขาหัวควาย ในราคา สามสิบบาท ฝ่ายรถสองแถวซึ่งนั่งมาด้วยกันสองคน คือหนุ่มใหญ่มีอายุเป็นคนขับ และเป็นเจ้าของ ส่วนไอ้เล็กที่ไอ้ออสมันขานชื่อ คือเพื่อนที่นั่งอาศัยมาทางตอนหน้า เมื่อเห็นว่าเป็นคนรู้จักกัน จึงตอบตกลงที่จะไปส่ง ทั้งที่ระยะทางจากพุนพินไปเขาหัวควาย ซึ่งเป็นเส้นทางไปอำเภอเวียงสานั้น มันอันตรายมากในยามค่ำคืนเช่นนี้ เมื่อเห็นแก่หน้า เห็นว่าเป็นคนรู้จักกัน ฝ่ายเจ้าของรถก็ตกลง และเหมือนมีการวางแผนการไว้ล่วงหน้าแล้ว ไอ้หนงรับปืนจากไอ้ออสผู้เป็นลูกพี่ ให้ไปนั่งประกบด้านหน้าคู่คนขับ ส่วนไอ้เล็กเพื่อนคนขับรถ ไอ้ออสประกบไว้ทางด้านหลัง เวลาสองทุ่มเศษ รถสองแถวหมายเลขทะเบียน สองศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดห้า สุราษฎร์ธานีคันดังกล่าวแล่นมาถึงบริเวณหลักกิโลเมตรที่สี่จึงสั่งให้จอดรถเพื่อปลดทุกข์ เมื่อรถจอดไอ้ออสกับไอ้หนง จึงแสดงตัวเป็นดาวร้ายขึ้นมาทันทีทุกคนถูกบังคับให้ลงจากรถเพื่อขนตัว ได้เงินในกระเป๋าคนขับสี่ร้อยหกสิบบาทส่วนไอ้เล็กเพื่อนคนขับ ได้ถูกสองทรชนจับมัดด้วยเชือกไนล่อนไพล่หลังทีแรกเหยื่อเคราะห์ร้ายก็ทำท่าจะขัดขืนแต่ไอ้ออสมันแสดงบทเหี้ยม ตีศีรษะด้วยขวดเหล้าแตกกระจาย จนเลือดอาบร่างของไอ้เล็ก เลยทำให้ชายคนขับไม่กล้าต่อกรด้วย ในภาวะจำยอมเมื่อเห็นว่าไม่ได้เงินตามเป้าเพราะเหยื่ออีกคนไม่มีเงินเลยจึงได้ถีบร่างของเหยื่อลงข้างถนนไปกองกันอยู่ในคูหญ้าซึ่งเป็นร่องน้ำ ผมจำเป็นต้องทำนะเนื่องจากผมจำเป็นต้องใช้เงิน ไอ้หน่งพูดขึ้นขณะที่ถือปืนในมือเพื่อจะแสดงบทเหี้ยมบ้างแต่ใจมันไม่กล้า ก็เลยลังเล ไอ้ออสผู้เป็นลูกพี่คว้าปืนในมือของมันมาขึ้นนกดังคลิก ข้าเอง อโหสิให้ข้าด้วยว่ะ เปรี้ย เสียงปืนดังขึ้นพร้อมกับเสียงเครื่องยนต์รถติดมีเสียงเรียกจากไอ้หนงซึ่งทำหน้าที่คนขับร้องเรียกไอ้ออสให้รีบขึ้นรถก่อนจะพุ่งออกจากที่นั่นมุ่งหน้าไปทางถนนสายเวียงสะโดยไม่สนใจกับร่างของเหยื่อทั้งสอง ที่นอนก่ายกองกันอยู่ในร่องน้ำ เวลาสามทุ่มสิบนาทีนางละอองได้ผ่าร่างอันกระปวกกระเปียกของชายคนขับรถสองแถวซึ่งแจ้งชื่อว่าคือนายพินโยอายุสามสิบสี่ปี เป็นราษฎรอยู่ในหมู่ที่ห้าตำบลท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นเจ้าของรถสองแถวคันดังกล่าว ได้เข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจโทธงชัยถาวระร้อยเวรสอบสวนสภ.พุนพิน ว่าถูกคนร้ายสองคน พร้อมด้วยอาวุธปืนชิงเงินสดสี่ร้อยหกสิบบาท และรถสองแถวหมายเลขทะเบียน สองศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดห้า สุราษฎร์ธานีพร้อมกับยิงผู้เสียหายตายอีกหนึ่งศพเมื่อได้รับแจ้งเช่นนั้นร้อยตำรวจโทชิงชัยถาวระร้อยเวร ก็รายงานผู้บังคับบัญชาอันประกอบไปด้วย พันตำรวจโทหม่อมหลวงพิสิทธิ์วัชรีวงศ์สารวัตรใหญ่ พันตำรวจโทประยูรสุวพิษสารวัตรสอบสวน พันตำรวจโทสมโชคการสุวรรณสารวัตรปราบปรามร้อยตำรวจเอกสิริบัวมาศรองสารวัตรปราบปราม นำกำลังออกไปสอบสวนอย่างที่เกิดเหตุพบศพคนตายชื่อนายจันทร์หรือเล็กอายุยี่สิบหกปีอยู่บ้านไม่มีเลขที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอพุนพิน สภาพศพถูกมัดมือไพร่หลัง และถูกยิงด้วยปืนลูกซองตายคาที่ วิทยุตำรวจสกัดเส้นทางต่างๆจนกระทั่งเวลาตีสองกว่าของวันใหม่ วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบตำรวจสภ.เวียงสะก็วิทยุแจ้งมายังสภ.พุนพินว่า ได้มีชาวบ้านตำบลเขานิพันธ์จับตัวผู้ต้องหาอนาจารได้ สงสัยจะเป็นคนร้ายชิงทรัพย์และฆ่าคนตายในท้องที่สภ.พุนพินเมื่อตำรวจสภ.พุนพินไปรับตัวก็ทราบชื่อว่านายจำนงหรือไอ้นงอายุยี่สิบปีเป็นคนร้ายฆ่าชิงทรัพย์ ร่วมกับไอ้ออสที่ยังหลบหนีไปได้เป็นการจับอย่างฟลุกที่สุดผู้ต้องหาทั้งสองหลังก่อเหตุก็ขับรถเข้าไปเล่นจีบสาวๆในงานศพแล้วไปลวนลามจับของสงวนเขา จึงถูกชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์จับส่งตำรวจส่วนไอ้ออสตัวการใหญ่หลบหนีไปได้แต่ตำรวจก็ได้ของกลางคืนหมด รวมทั้งอาวุธปืน ในจำนงผู้ต้องหา ได้ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ซึ่งพนักงานสอบสวนคาดว่าจะทำสำนวนส่งอัยการฟ้องศาลในเร็ววันนี้กำหนดโทษถึงประหารชีวิต ซึ่งประชาชนพลเมืองดีทั้งหลายไม่ควรจะเอาเยี่ยงอย่างสองเดนทรชนนี้ ครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้ว มีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ